สวัสดีครับผมพี่กำธรนะครับวันนี้จะมาเสนองานตัวใหม่ล่าสุดนะครับ 2023 นะครับจานวัดดวงฝาวัดดวงลูกวัดดวงลูกใครก็ได้ บอกก่อนจานวัดดวงฝาวัดดวงลูกใครก็ได้เรารู้หมด บอกกันนะจานวัดดวงฝาวัดดวง ลูกใครก็ได้เรารู้หมดเต็ง3 3 3 2เต็ง5 5 4 5อ้าว กัก5 3เต็ง5เต็ง3โต๊ด5 3ถูกเต็ง5นะ เต็ง5ตัวเดียวนะจ๊ะ เต็ง6เต็ง5ครับเปิดนี้มี6 5แน่นอน1,000,000%พี่กำธรเอาหัวเป็นประกัน เต็ง6เต็ง5ใครเต็งตามอยู่ก็มา โต๊ด6 5 6สูงยักษ์วงแหวนรอบนอก โต๊ดรอบวงแหวนรอบนอกทั้งหมดอยู่6 5เปิด6 5 5ครับหวานเจี๊ยบ เร็วพี่กำธรได้นะ รู้ก่อนรวยก่อนบอกไว้ก่อนครับเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ลง YouTube เจ้าแรกในประเทศ บอกไว้ก่อนนะครับวันนี้พี่กำธรโกนหนวดแล้วครับ เต็ง3 3เอี่ยวเอี่ยวหวานเจี๊ยบ ถามว่าพี่กำธรรู้1 ถึง 6เลยไหมรู้1 ถึง 6เลยครับมาเรียนกับพี่กำธรได้ครับรับสอนจันทร์ถึงเสาร์ปีใหม่นี้มีแน่นอนครับมาก่อนปีใหม่นะครับเพราะว่าพี่กำธรรับสอนจันทร์ถึงเสาร์รับแค่วันละ1คนเท่านั้นนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับพี่กำธรรับแค่วันละ1คนเท่านั้นนะครับ เต็ง5ครับโต๊ะ55มี52เม็ดแน่นอน1,000,000%พี่กำธรเอาหัวเป็นประกัน เต็ง5โต๊ะ55มี52เม็ดแน่นอนครับมา3เม็ดเลยครับ555ครับ ค่าสอน6วัน 6,000 ไปแทง2ทีก็ได้คืนแล้วครับ เต็ง5เต็ง3ครับกัก5 3 3 3เอี่ยวครับได้ดอกจอกครับ ค่าเวลาก่อนนะครับตอนนี้ กัก4 3เปิดนี่กัก4 3 4 3ครับ4 3เอี่ยวหวานเจี๊ยบ ดูไว้ครับ เต็ง5โต๊ด55ครับมี5 2เม็ดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์พี่กำธรเอาหัวเป็นประกัน เปิดครับ55ครับ553หวานเจี๊ยบสนใจก็มาเรียนกับพี่กำธรได้0851539610ครับเป็นเจ้ามือก็ได้เป็นคนแทงก็ได้ได้หมดนะครับมาเรียนพี่กำธรได้หมดครับรับสอนจันทร์ถึงเสาร์ครับ เจ้าเดียวในประเทศไทยที่ไม่เคยปิดบังใบหน้าครับคนรู้ก็ดีกันทั่วประเทศนะครับผมไม่เคยปิดบังใบหน้านะครับไม่เคยมีประวัติเสียนะครับทางด้านนี้ด้วยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับเรารับสอนนะครับ งานตัวใหม่ครับฝาวัดดวงจานวัดดวงลูกจะวัดดวงไม่วัดดวงก็ได้ขอเป็นเขาใส5หุ่นครึ่งครับมาเรียนกับพี่กำธรได้ครับรับสอน ทั่วประเทศครับ มี YouTube กล้าการันตีครับพี่กำธรไม่เคยไปออกรายการที่ไหนครับวันนี้ก็กราบสวัสดีนะครับแล้วก็ ปีใหม่นี้ก็อย่าไปกินเหล้าขับรถนะครับโดนปรับมาท่านอาจจะโดนหลายบาทอยู่นะครับบอกไว้ก่อนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับปีใหม่นี้ขอให้เที่ยวให้สนุกนะครับแล้วก็อย่าลืมทำบุญปีใหม่นะครับ อย่ากินเหล้าเพลินหรือกินเบียร์เพลินนะครับอย่าลืมทำบุญปีใหม่นะครับกับญาติพี่น้องเราที่สูญเสียชีวิตไปนะครับ ก็ ใครสนใจก็มาเรียนพี่กำธรนะ0851539610นะครับสอน 6,000 บาทนะครับรับสอนโดยละเอียดนะครับโดย พี่กำธรนะครับเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ไม่เคยปิดบังใบหน้านะครับฝากไว้ด้วยครับวันนี้กราบสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับพี่กำธรไปก่อนนะครับ วันนี้โกนหนวดแล้วนะครับหน้าใสหน่อยครับพี่โกนหนวดนี่ไม่มีอะไรนะครับวันนี้ไปนะครับ